สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้วสามสาวได้พูดคุยกัน โดยที่เฟลินกลัวที่จะเสียสามี คาเวียร์ก็ตอบ ข้าก็กลัวเหมือนกัน จะให้สามีออกไปรบและกลับมาอย่างปลอดภัยก็ยาก เพราะสงครามมันน่ากลัว เรามาคุยเรื่องดีๆกันดีเคยว่า แล้วเฟลินก็ได้พูด ข้ากำลังจะมีลูกแล้ว เรื่องของผู้หญิงก็พูดคุยกัน ทางด้านอาณาจักรมักกะโรนีพาสต้ากำลังวุ่นวายกับการบริหารประเทศ กลับมาที่สนามรบ ลองกินุสคิดว่าถ้าสู้กันแบบนี้ไม่มีทางจบสิ้นแน่ ลองกินุสได้ตะโกนใส่อากาเป้ ข้ายอมรับในตัวเจ้าแต่ราชามีได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น พูดจบ ลองกินุสปักหอกของตนลงที่พื้นแล้วพุ่งเข้าไปกอดอากาเป้ ทำให้อากาเป้ดิ้นไม่ได้ แรงมหาศาลของลองกินุสเข้ากอดอากาเป้ ดาบหลุดออกจากมือของอากาเป้ เสียงของกระดูกที่ถูกบีบ แย่แล้ว ตอนนี้อากาเป้จะตายแรงสติ ตายแล้ว สติของอากาเป้กำลังจะหายไป ลองกินุสพูด กอดแห่งความตาย โฮปที่เห็นอากาเป้กำลังแย่จึงจะไปช่วย แต่ถูกซาล้างไว้ และในวิธีนั้นเอง โฮปก็ได้คิดอะไรบางอย่าง แล้วพยายามหันหลังไปทางอากาเป้แล้วนำมือไปแตะกับซา แล้วแรงผลักก็ทำให้โฮปกระเด็นไปทางอากาเป้ แล้วเมื่อลอยไปถึงจึงกระโดดฟันแขนทั้งสองข้างของลองกินุส อากาเป้หลุดออกจากกอดแห่งความตาย ซาที่วิ่งมาเพื่อจัดการโฮป อากาเป้ได้สติแล้วได้หยิบดาบขึ้นมา แล้วปาใส่คนที่วิ่งมา ซาตกใจป้องกันไม่ทัน ดาบได้ปักเข้าไปที่ซา ซาได้ตายในทันที ลองกินุสกับแขนที่ขาดอยู่ได้เห็นซาตายต่อหน้าต่อตา ลองกินุสตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น การรักษาตัวเองของลองกินุสก็เร็วขึ้น รุนแรงขึ้น อากาเป้เห็นดังนั้นจึงบอกให้โฮปถอยไปแต่โฮปเลือกที่จะสู้ด้วย ลองกินุสสติแตกไปแล้ว พลังของเขามากขึ้น โฮปกระเด็นไปจากการปะทะ อากาเป้ไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเอง ทันใดนั้นเอง สีเทาทั้งตัวมันเป็นชุดเกราะที่ทำจากน้ำแข็ง แต่สีของมันเทา สโดมาด้วยพลังทุกอย่าง ของเขาเสียงการกระทบกัน กับน้ำแข็งด้วยความโกรธดูเหมือนว่าสโนจะสู้ได้แต่แล้วลองกินุสก็ได้ฟาดหอกใส่สโน เกาะของสโนถึงกับแตกออกมา ร่างกายของลองกินุสกำลังโดนน้ำแข็งเกาะสโนกาว จงแข็งไปซะสโนก่อนที่สนามรบจะเริ่มขึ้นเขาได้มองดูอย่างรอบคอบตอนนี้ คนที่ทำให้ความสามารถในการแช่แข็งไร้ผล ถูกดาเนียลจัดการไปแล้ว แน่นอนว่าเขาจะจัดการกับลองกินุสได้แน่สโนกล่าว แม้เจ้าจะเป็นอมตะแต่ถ้าถูกจองจำเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ ก้อนน้ำแข็งขนาดเท่าคนจริง ที่ภายในมีร่างของลองกินุสมันจบแล้วสโนกล่าวอย่างภูมิใจ มองไปที่มือของตัวเองข้าทำได้ แล้วท่านพ่อข้าจัดการปีศาจ ตัวเองลงได้ ทางด้านลองกินุสตอนนี้ตนเองกำลังอยู่ในก้อนน้ำแข็ง การที่เวทมนต์ของแมกนัสไม่ทำงาน เขาตายแล้วหรือแต่ใดนั้นเอง เกาะของสโนเกิดรอยร้าว แล้วลองกินุสได้ออกมาจากการแช่แข็ง และพยายามฆ่าสโน ออกที่พุ่งมามันแรงกว่าครั้งแรก อีกทำให้สโนที่สร้างเกาะน้ำแข็งกระเด็นออกไปแล้วหมดสติไป อากาเป้มองลองกินุสที่ นี่มันไม่ใช่คนแล้ว แล้วจะจัดการยังไงดีแล้วก็นึกขึ้นได้แร่จากฟ้าที่ดาเนียลเก็บไว้ อากาเป้ตะโกนออกมาดาเนียลนำเจ้าสิ่งนั้นมา ลองกินุสพยายามที่จะฆ่าอากาเป้ดาเนียลที่ได้ยินก็รีบวิ่งมาแต่แล้วอากาเป้ก็พลาดท่า หอกฟาดไปที่มือขวาและปลายหอก ฟาดไปที่คางของอากาเป้ ดาบหลุดออกจากมือ อากาเป้มองท้องฟ้าแล้วมือซ้ายจับไปที่คอของอากาเป้ มือขวา ถือหอกแทงไปที่สีข้าง